สวัสดีครับผมเทพช้างนะฮะวันนี้อยู่ในเซิร์ฟ RC Crown นะครับ ถ้าอยากเล่นตามผมลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เริ่มจะมาเล่นรถคันนี้ ชื่อว่า Frigate นะ ซื้อเลย แปลว่าอะไร เรือรบ ซื้อเลย50,000บอกว่ามันจะมีชุดแต่งนะบางคันไม่มี ซื้อมาแล้วที่มันไม่ได้เล่นนะเพราะมันไม่มีชุดแต่งนะบางคันคริสเอ่ย อะไรเอ่ย ลองดู สีขาวด้วยนะ บูคราวต้องเป็นบูคราวทุกคันเลย ขาวเทา ข้างหลังเท่ดีวะ มันเท่ดีเว้ย กระจกข้างบนก็เท่ ลองชุดแต่งกัน ประตูมี2แบบเซตมี3เซตเซตชื่อว่าซาเวีย กับอะไรเนี่ยอีเดเวสแล้วก็ไอเซตไฟหน้าไฟท้ายอู้อ่ะตัวนี้เป็นสีม่วงนะ เหมือนในนี่เลยวะไฟท้ายมิลาโน ไฟหลังไปเลย นิดหน่อย อันนี้ก็เซตท็อปแล้ว เราใส่เซตท็อปอยู่ซาเวียอย่ามาซาเวียอย่ามาสีเล่งเสียงเก้งนะเว้ย แบบนี้ ก็ คิดว่าไง คิดว่าเฉยๆไหม ดูดิ เฮ้ย มันก็ สวยไหมมันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันดีนะ ตูดมันอะผมชอบตูดมันนะตูดมันดูเป็นเอกลักษณ์ดี โอเคเราลองแต่งแล้วกันนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นนะแต่มันเอกลักษณ์มันเท่ดิ จะพูดว่าอะไรดีวะ ผมพูดอะไรของผมเนี่ย มันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มันก็สวยแหละ อ่ะแต่เราสวยไม่สวยช้างเอายังไง แต่งกัน เดี๋ยวผมแต่งออกมาก็เท่อะคอยดู ชุบสปอยหน้าข้างหลังอันนี้เราชอบหรือไม่ ผม โอเคนะ บูสี่ท่อ กับบูสองท่อ เฮ้ยแต่อันนี้มันดูแบนกว่าว่ะ ขอดูสเกิร์ตสิว่ามันสวยกว่าไหม มันทำให้รถใหญ่ขึ้นนะ แต่ไม่ชอบสปอยหน้าดิ ชอบสปอยหน้าเนี่ย แต่ชอบหลังอันนี้ มันจะใส่รวมกันก็ไม่ได้ ยังไงรถเราก็มองแต่ด้านหลังเนาะ สปอยหลังนี้แล้วกัน ผมชอบความบานของมัน ตูดบาน ซื้อ ใส่เลย ต่อไปเป็นไฟหน้า อันนี้คือไฟหน้าเซ็ต นี่คือไฟหน้านี้ โอ้ไม่สวยเลย อันนี้สวยละ รู้สึกผิดหวังกับไฟหน้าสุดๆ ประตูนี่อาจจะเอาอันนี้นะ เพราะว่าผมชอบแบบเรียบๆมากกว่า เพราะว่าผมชอบข้างหลังมันเป็นอย่างนี้ มันสวยดีอะ หลังคาอันอื่นมันไม่ค่อยที่เท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจว่าจะเอา ประตูนี้ ดูประตูนี้ดิ อันนี้เดี๋ยว Butterfly เมื่อกี้เน็ตหลุด มา Butterfly Butterfly อีกรอบ ใส่เข้าไปครับ ไฟท้าย ผมไม่ชอบตรงเนี้ยข้างๆผมอยากให้มันเป็นสีเดียวกัน ระหว่างอันนี้กับอันนี้ อันนี้ดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะมันเสียตังค์จริงมันก็สวยพอๆกันนะ แต่อันนี้ก็สวยกว่านิดนึงจริง อาจจะแดงกว่าหน่อย วิง อันนี้คือวิงเซตแรก แล้วก็วิงอันนี้ ชอบอันแรกมากกว่า ฝากระโปรงอันสุดท้าย คือฝากระโปรงเซตแรก ที่สอง เชี่ยทำไมผมชอบอันนี้มากกว่า เรียบร้อย คราช รถคันนี้เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวไปใส่อะไรนิดหน่อย กลายเป็นที่ละ คันนี้ต้อง TE37 สีขาวอะ เรลิมน่าจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ผมว่า ออกมา ไม่ออกมาเลย โอเค ปลดแต่ง เอ้า ปลดไปแล้วนี่หว่า เมื่อกี้เน็ตหลุดหนูก็ยังไม่ได้ซื้อ ตายตายตาย ลืมไปได้อย่างไร อัพเวลกันครับ 179 เอาไป ไปตีบวกรถด้วย ใส่เอาไปชุดแต่งแก้พังยังวะยังมันอยู่นานจังอีก58เลยเหรอ เยอะจุง ขาวขึ้น จริงๆติดหลังคาเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะ เฮ้ยทำไมล้อมันดูเล็กจัง มันดู เชี่ยเท่จัด เดี๋ยวนี้ล้อเล็กวะเนี่ยมันดูเล็กจังวะ ล้อใหญ่ เอ้ยดิล้อดูเล็กมากเลย แต่สวยดีว่ะ ผมชอบท้ายมันว่ะ ดูดิ โคตรคลาสสิกเลย ตีบวกกัน บวก11ในงบ50ล้าน จะมาหรือไม่ ขอให้ได้โอกาสบวก10ไป11เยอะๆแล้วกัน เน้นเยอะไม่เน้นดวง มันไม่ขึ้นไปบวก8บวก9เลยนะ ติดอยู่ตรงนี้ เฮ้ยได้บวก11ละครั้งหนึ่งบวก11ละ2ครั้ง แต่ยังไม่มา ไปไวอยู่นะ ยังคงเงียบกริบ มีแค่ 50M ถ้าหมดต้องไปเปิดแคปซูลอีก โอ้ยบวก10ไปเลย ไปเดี๋ยวอย่าให้มันต้องลำบากขนาดนั้น ไม่ติดว่ะผมตี4ครั้งแล้วนี่9ล้านสุดท้าย4ล้าน หมดตัวแล้ว เดี๋ยวนะผมต้องเอาไอ้นี่มาเปิดแล้ว เปิดไปผมไม่อยากส่งเข้า ID หลักมันเดี๋ยว ID หลักเดี๋ยวส่งแค่แคปซูลออนไลน์พอ อันนี้มันดูเป็นการวิ่งลัดเวลไปหน่อย เฮ้ยค้าง เปิดกล่องครบไปแล้ว มีโอกาสแค่ 33M เท่านั้น จะติดหรือไม่ น่าจะยาก น่าจะยากมากๆ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าคันนี้จะยากอ่ะเนี่ย คนอื่นเขาง่ายกันหมดเลยด้วย คันนี้แม่งใช้เยอะกว่าเพื่อนอีกแล้ว โอกาสติดขึ้น11เยอะมากอะ แต่ไม่ติด นี่9ไป10ยังไม่ค่อยติดเลย ดูดิ9ไป10แตกบ่อยมาก โอ้ติดแล้ว เกือบหมดตูดไม่เงย เศษทองคำมันกดยกไม่หมดสักที ไปครับทุกคน ไปได้ไปซิ่งน้องกันแล้ว เฮ้ยผมลืมซื้อเกียร์ โอ้ลืมเปลี่ยนสีบูทด้วยโอ้โหหลายอย่างจุง ซื้อเกียร์กัน เอาแม็กแล้วกัน โอเค เปลี่ยนสีบูทด้วยสีชมพูไม่ชอบสีฟ้าสีฟ้ามันดูแบบบานเกิน ถ้าสีชมพูมันจะดูแบบว่าแคบๆแบบเวลาเราซื้อสีบูทมาใส่อะมันดูแคบลงนะ เดี๋ยวเราดูนะเนี่ยมันดูฟุ้งๆบานๆใช่ปะ แต่พอเราใส่สีบูทอะ ความรู้สึกมันดูแคบลงอะแบบมันดูแบบเป็นเส้นเล็กๆอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็นั่นแหละ ไปวิ่งกันดีกว่า ดูรถอีกสักรอบไหมว่าเราแต่งมาเท่แค่ไหน นี่ มันก็สวยดีนะผมชอบข้างบนมากเลย เดี๋ยวจะไปโชว์การเปิดประตูรับ NPC ด้วย377นี่ประตูอย่างที่ เฮ้ย let's go แล้วคันนี้มันดูลื่นมากเลยแบบ น่าจะเป็นเพราะอะไรไม่รู้ ขับแล้วแบบ ชิลมากว่ารถคันนี้ feeling ขับดีอยู่นะ ดูดิ feeling ขับมันดีจริงแบบว่ามันดูแบบพิวๆอ่ะ ผมว่าถ้าใครไปลองขับคันนี้น่าจะชอบความพิวของมัน มันเป็นความรู้สึก ดูดิ ความรู้สึกนุ่มลื่น เอ้ยมันไม่มีเสียงอ่ะอ้าวผมไม่ได้เปิดเนี่ยอะไรเมื่อไหร่ ตายแล้วตั้งนาน อัดมาจนจะเสร็จอยู่แล้ว ลืมเปิดเสียงเกมถือว่าเล่นเงียบจังว่าเรา ว่าคันนี้ฟีลลิ่งขับก็ มันเลย จริงผมบอกเลยว่าดี ขอร้องนะวิ่งไปเน็ตอย่าหลุด เดี๋ยวนี้เน็ตหลุดบ่อยมาก ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ อาจจะเป็นเพราะวันเสาร์อาทิตย์ คนหยุดอยู่บ้านเยอะ เน็ตก็เลยหลุด ไม่น่าเกี่ยวอะ ผมรู้สึกว่าไปทางนี้น่าจะดูไวกว่า เชีย ผิวจริง แต่มาดูไม่มีรถเลยแฮะ ดูวิ่งชิวมาก อุ้ยมีตั้งหนึ่งคัน คิดว่าหลอดส้มเราจะทันไหม ทันไป หลอดส้มอ่อย โอ้ยมันเริ่มเป็นแดงแล้ว โอ้ my god หลอดเบาบางมากรอบนี้ โอ้ยยังชนอีกกูชิบหาย เฮ้ยโห ไม่เคยลงโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ my god โอ้ยโอ้โหเฮียกูชนทุกดอกเลยเว้ย ไม่ห้ามแพ้ โอเค เฮ้ย เน็ตหลุด โอ้โห my god เชี่ยแกล้งอะชัดๆเน็ต เมื่อกี้เน็ตหลุดตรงนี้นะครับ ผมเลยไปวิ่งมาใหม่ ลุยกันต่อ มาถึงที่เดิม บอกเลยว่าวาร์ป แม่งเอ้ยเน็ตโคตรกระจอกกระโดกกระลาเลยเฮีย เซ็งมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไร มันผ่านไปแล้ว แล้วตัวไอดินจะเวล 44 จริงแล้วนะ โอน EXP ได้ไหมที่วิ่งไปทั้งหมด Why? เออจะผ่านละ ทำไมรถมันไม่มีวะ คงไม่เน็ตหลุดใช่ไหม ฮะจะจบอยู่แล้วเนี่ย คงไม่นะ คงไม่นะ ไอ้เหี้ย ขอบคุณอินเทอร์เน็ตดีๆที่ทำให้เรามีวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไป recap รถแล้วพอละ แล้วผมก็เลยไม่ผ่าน เพราะว่า NPC มันยากเกินนะครับ <laughs> เฮ้ยเน็ตหลุดไม่หยุดเลยโอเคถึงตรงนี้แล้วกันพอละไม่ไหวละ ไม่จะจบอยู่แล้วเมื่อกี้เน็ตไปอีกแล้วเฮียเซ็งชิบเป่งเลย โอเคแล้วคันนี้ก็ ใช้ได้อยู่ feeling การขับดีอยู่ผมชอบข้างหลังกับข้างบนนะผมชอบกระจกตรงนี้ โดยรวมก็เท่ดีแต่นอกนั้นก็เฉยๆนะสำหรับผม ทุกคนถ้าชอบไงก็ลองไปหาเล่นกันดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วไปครับ